อ่ะอันนี้นะคะก็เมื่อกี้ก็จันไปละลักษณะของอังคารอังคารจะอยู่ตรงกลางฝ่ามือทั้งหมดนะอังคารเนี่ยอยู่ตรงกลางฝ่ามือทั้งหมดครูจะให้เป็นอังคารทั้งหมดนะคะจะไม่เรียกบางคนน่ะเขาจะเป็นราหูตรงนี้นะคะอันนี้ครูก็จะไม่บอกให้จำว่าเป็นราหูให้จำเป็นแค่อังคารทั้งหมดนะคะเป็นอังคารทั้งหมดตรงกลางอังคารทั้งหมดอังคารแรกเรียกอังคารสูงนะคะอังคารสูงนะใจกล้าบ้าบิ่นให้นึกถึงอะไรนึกถึงนักเลงบ้านนอกนึกถึงคนปากไวเห็นไหมบางทีเราไปต่างจังหวัดเจอน้องๆหรือเราไปเที่ยวตามผับตามเธคอยากมาชนแก้วชนเหล้าอะไรเงี้ยนะถามมาจากไหนพร้อมหาเรื่องนะคะนึกถึงพวกนักเลงแบบนี้ไว้นะคะนักเลงอันธพาลนะคะพาลแต่หาเรื่องนะคะใจใจกล้าบ้าบิ่นตรงนี้นะคะมันก็จะสูงมันก็จะนูนมันก็จะเด่นนะคะถ้ามันรับกับเส้นชีวิตนะที่โดดเด่นด้วยพวกนี้บ้าความรุนแรงนะคะถ้าเป็นผู้ชายนี่คือเรื่องเซ็กก็รุนแรงนะคะเพราะว่าตรงนี้มันมันนูนมันเด่นแล้วชอบทุบตีเมียนะด่าหรือทำร้ายก็ได้นะคะถ้าเกิดเราเป็นผู้หญิงเราต้องดูให้ดีว่าตรงนี้เขาสูงไหมเขาจะเป็นคนเจ้าอารมณ์เจ้าอารมณ์แล้วขี้โมโหนะคะอันนี้ถ้าอังคารสูงโดดเด่นเลยนะนะแล้วไม่มีตัว V ในเส้นสมองไม่มีตัว V ที่เส้นสมองไม่มีตัว V เส้นชีวิตนะคะไม่มีตัว V ที่เส้นใจคนนี้นะคะใช้แต่อารมณ์ไม่มีเหตุผลถ้าเราจะเป็นหมอสักลายมือเราช่วยอะไรเติมสี่เหลี่ยมเราเติมสี่เหลี่ยมตรงเนินนี้นะคะช่วยให้เขามีสติในการใช้อารมณ์นะโอเค